รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ธัญบุรีเปิดกำหนดการรับสมัครนักศึกษา TCAS ปี 2568 รอบแรก Portfolio 28 ตุลาคมนี้
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้เปิดเผยกำหนดการรับสมัครนักศึกษา TCAS 68 รอบ 1-4 โดยมีรายละเอียดดังนี้ รอบที่ 1 Portfolio รับสมัคร 28 ตุลาคม ถึง 8 ธันวาคม 2567 ชำระค่าสมัคร 8 ธันวาคม 2567 ภายในเวลา 22 นาฬิกา ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์ 14 ธันวาคม 2567 สอบสัมภาษณ์ 21 ธันวาคม 2567 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านสัมภาษณ์ 28 ธันวาคม 2567 ยืนยันสิทธิ์ mytcas 5-6 กุมภาพันธ์ 2568 รอบที่ 2 Quota รับสมัคร 12 กุมภาพันธ์ ถึง 16 มีนาคม 2568 ชำระค่าสมัคร 16 มีนาคม 2568 ภายในเวลา 22 นาฬิกา ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์ 22 มีนาคม 2568 สอบสัมภาษณ์ 29 มีนาคม 2568 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านสัมภาษณ์ 5 เมษายน 2568 ยืนยันสิทธิ์ mytcas 2-3 พฤษภาคม 2568 รอบที่ 3 Admission รับสมัคร 6-12 พฤษภาคม 2568 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกครั้งที่ 1 20 พฤษภาคม 2568 ยืนยันสิทธิ์ mytcas 20-21 พฤษภาคม 2568 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกครั้งที่ 2 25 พฤษภาคม 2568 ประกาศกำหนดการสอบสัมภาษณ์ 28 พฤษภาคม 2568 สอบสัมภาษณ์ 31 พฤษภาคม 2568 ประกาศผลการสัมภาษณ์ 6 มิถุนายน 2568 และรอบที่ 4 Direct Admission รับสมัคร 27 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน 2568 ชำระค่าสมัคร 1 มิถุนายน 2568 ภายในเวลา 22 นาฬิกา ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์ 2 มิถุนายน 2568 สอบสัมภาษณ์ 4 มิถุนายน 2568 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการสัมภาษณ์ 5 มิถุนายน 2568 ยืนยันสิทธิ์ mytcas 6-7 มิถุนายน 2568 ผู้ที่สนใจเข้าดูรายละเอียดการเปิดรับสมัครเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.rmutt.ac.th อาทิตยา ปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ